สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินถึงยังสาธารณรัฐสิงคโปร์แล้ว โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบห้านาที ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐสิงคโปร์ ที่เร็วกว่าประเทศไทย หนึ่ง ชั่วโมง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ ที จี สี่ศูนย์เก้า เสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานนานาชาติชางงี สาธารณรัฐสิงคโปร์นางฉัวซิวชาญ เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐสิงคโปร์ประจำประเทศไทย นายเคนเนตซีด รองผู้อำนวยการฝ่ายห้องรับรองพิเศษกรมพิธีการทูต นายแบรนดอน แพทริก ดีครูซ รองผู้อำนวยการฝ่ายนโยบายเอกสิทธิ์และความคุ้มกันกรมพิธีการทูต พันโทหญิงอองฮุยเชิญ เซซิเลีย หัวหน้าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย นางสาวอิลินาการวีกวน เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำพระองค์นายธงชัยชาสวัสดิ์เอกอัครราชทูตณสิงคโปร์และภริยา นาวาเอกจตุรงค์มีจิต ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารเรือ และรักษาราชการแทนผู้ช่วยทูตฝ่ายทหาร ประจำสถานเอกอัครราชทูตณสิงคโปร์ พันเอกนิติปกรณ์คชมหิต ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบก และรักษาราชการรองผู้ช่วยทูตฝ่ายทหาร ประจำสถานเอกอัครราชทูตณสิงคโปร์นาวาอากาศเอกวชิระเริงฤทธิ์ ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารอากาศ และรักษาราชการรองผู้ช่วยทูตฝ่ายทหาร ประจำสถานเอกอัครราชทูตณสิงคโปร์ และข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณสิงคโปร์ เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ หลังจากมีพระราชปฏิสันถานด้วยผู้มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จแล้ว สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลสิงคโปร์ ซึ่งสถานเอกอัครราชทูตณสิงคโปร์จัดถวายเป็นที่ประทับแรม โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากสาธารณรัฐสิงคโปร์
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชทานเพลิงศพเรืออากาศโทหม่อมเจ้าภูริพันธ์ยุคน วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบหกนาทีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชทานเพลิงศพเรืออากาศโทหม่อมเจ้าภูริพันธ์ยุคนณเมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์ ซึ่งสิ้นชีวิตตักใสเนื่องจากติดเชื้อในกระแสเลือดเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สิริพระชันษา เจ็ดสิบเก้า ปีโดยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเสด็จในการนี้ด้วย เรืออากาศโทหม่อมเจ้าภูริพันธ์ยุคนประสูติเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เป็นพระโอรสในพลตรีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าภานุพันธ์ยุคนกับหม่อมบุญล้อมยุคนณอยุธยาทรงสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนอัสสัมชัญโรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัยโรงเรียนจ่าอากาศโรงเรียนการบินรุ่นป สิบห้า และทรงรับราชการเป็นนักบินประจำกองทัพอากาศที่กองบินห้าจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และเสด็จไปทรงศึกษาต่อที่โรงเรียนนายทหารสัญญาบัตรเจอร์บี้ประเทศอังกฤษทรงจบหลักสูตรนายทหารสัญญาบัตรและเสด็จกลับมาทรงรับราชการต่อและทรงเข้ารับการฝึกบินเครื่องบินแบบไอพ่น ที สามสิบสาม สำเร็จการฝึกได้เป็นนักบินประจำกองบินหนึ่งฝูงบินที่สิบเอ็ด ต่อมาทรงดำรงตำแหน่งครูการบินประจำฝูงบินที่สิบเอ็ด หลังจากนั้นทรงอาสาปฏิบัติหน้าที่นักบินรบในภารกิจพิเศษ Firefly เพื่อป้องกันประเทศก่อนทรงลาออกจากราชการเพื่อปฏิบัติหน้าที่นักบินให้กับบริษัทการบินต่างๆได้แก่บริษัท Continental Air Service บริษัทแอร์สยามจำกัดและทรงย้ายไปประทับณประเทศสิงคโปร์เพื่อไปปฏิบัติหน้าที่นักบินให้กับบริษัทสิงคโปร์แอร์ไลน์จนกระทั่งเกษียณอายุงานรวมระยะเวลาที่ทรงเป็นนักบิน สี่สิบสาม ปี เรืออากาศโทหม่อมเจ้าภูริพันธ์ยุคนทรงเสกสมรสกับหม่อมนิติมายุคนสกุลเดิมยนเปี่ยมมีบุตรสองคนคือหม่อมราชวงศ์อัครินทร์ยุคนและหม่อมราชวงศ์ทักขินยุคน
ผู้แทนพระองค์เป็นประธานเปิดงานเดินการกุศลก้าวนี้เพื่อน้องครั้งที่สาม วันนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศในฐานะประธานมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์โปรดให้หม่อมหลวงสราลีกิติยากรเป็นผู้แทนพระองค์ไปเป็นประธานเปิดงานเดินการกุศลก้าวนี้เพื่อน้องครั้งที่สามณบริเวณด้านหน้าราชนาวีสโมสรกองทัพเรือซึ่งมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ร่วมกับหน่วยงานต่างๆจัดขึ้นใช้เส้นทางรอบพระบรมมหาราชวังรวมระยะทาง สอง กิโลเมตรทั้งนี้เพื่อส่งเสริมการออกกำลังกายเพื่อการมีสุขภาพที่แข็งแรงและนำรายได้สมทบทุนมูลนิธิสำหรับมอบเป็นทุนการศึกษาให้กับเยาวชนผู้ยากไร้ด้อยโอกาสทั่วประเทศโดยมีผู้เข้าร่วมงานกว่า สี่พันห้าร้อย คน มูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตเยาวชนผู้ยากไร้ด้อยโอกาสให้ได้รับทุนการศึกษาอบรมอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เด็กและเยาวชนเติบโตเป็นพลเมืองดีของชาติโดยจัดมอบทุนแก่เด็กที่ด้อยโอกาสทุกอำเภอทั่วประเทศปีละประมาณ สองพัน ทุนเป็นเงินกว่า เก้า ล้านบาทมีการจัดมอบทุนการศึกษาไปแล้ว สองหมื่นเก้าพัน ทุนรวมเป็นเงิน สองร้อยสิบสี่ ล้านบาททั้งมีการติดตามดูแลและช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆให้กับเยาวชนและครอบครัวเพื่อสร้างความอบอุ่นเป็นการช่วยส่งเสริมให้สถาบันครอบครัวเข้มแข็งไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบริจาคเงินสมทบได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่บัญชี สี่ศูนย์สี่ สอง ศูนย์สี่สองสองหก หก จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะ ค่ำนี้คุณธนสรอมาตยกุล ดิฉันศศิชารัตนถาวร สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ